สวัสดีครับน้องๆท่านผู้ปกครองนะครับ ทางทีมอาจารย์ออนดีมานด์แล้วก็ทางทีมอาจารย์ที่ enconcept ทุกคนนะครับ วันนี้มากันกับเคมีเข้าเตรียมครับโดยหลักสูตรของพี่นะครับวันนี้จะมาในแนวแบบถึงกึ๋นที่สุดนะครับของการเตรียมสอบเข้าเรียนเตรียม และก็นำเอาข้อสอบนะครับของปีล่าสุดเนื้อๆเนี่ยมาไล่ให้ฟังแบบข้อต่อข้อนะครับเพื่อน้องๆได้เห็นภาพได้อย่างชัดที่สุดนะครับกับเราในวันนี้นะครับ คำถามที่น้องๆมักจะถามเข้ามากันมากก็คือว่า แนวโน้มลักษณะข้อสอบเนี่ยเป็นยังไงยากขึ้นหรือเปล่าง่ายขึ้นหรือเปล่าต่างๆนะครับลองดูสไลด์ถัดไปครับนะคำตอบก็คือว่าข้อสอบเนี่ยไม่ได้มีแนวโน้มที่ยากขึ้น ซึ่งแตกต่างจากข้อสอบมหิดลนะครับที่จะค่อยๆยากขึ้นนะข้อสอบจะที่แปลกมากนะฮะคือข้อสอบจะออกย้ำจุดเดิม เกือบจะคล้ายๆกันทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเป็นข้อดีนะครับที่ทำให้การเตรียมตัวของเราเนี่ยเตรียมตัวได้อย่างคมมากขึ้น นะครับ สไลด์ถัดไปนะครับพี่ก็ได้โชว์นะครับหลักสูตรเคมีมอต้นทั้ง 6 เรื่องของพี่นะฮะในโรงเรียนที่น้องๆเรียนที่โรงเรียนเนี่ยจะมีประมาณแค่ 5 เรื่องนะครับที่โรงเรียนเนี่ยจะไม่ได้สอนปริมาณสารสัมพันธ์นะครับแล้วก็ที่โรงเรียนจะไม่สอนพันธะเคมีนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยพี่ได้เอามาไล่แล้วก็รวมให้ใหม่นะครับอันนี้เป็น 6 เรื่อง คำถามที่น้องๆมักจะถามข้อที่ 2 ถัดมาก็คือว่าข้อสอบออกเรื่องไหนมากหรือว่าเรื่องไหนน้อยนะครับคำตอบก็คือจริงๆแล้วเนี่ย across the board นะครับข้อสอบเนี่ยออก พอๆกันนะครับโดยพอๆกันโดยบางปีข้อสอบอาจจะบอกการเปลี่ยนแปลงของสารมากหน่อยออกความเข้มข้นมากหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับจะหลักๆก็คือบทละข้อ 2 ข้อทั้งนั้นนะครับบทละข้อ 2 ข้อทั้งนั้นไม่ต่างกันนะครับคือไม่ได้ต่างกันมากนะครับทีนี้เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาตามที่สัญญาไว้นะครับเรามาดูดีกว่าว่าข้อสอบปีล่าสุดเนื้อเนี่ย ปี 56 นี้เป็นยังไงบ้างนะครับดูสไลด์ถัดไปครับ น้องทราบใช่ไหมครับว่าข้อสอบวิทยาศาสตร์นี้มีทั้งหมด 50 ข้อนะครับซึ่งจะแบ่งออกเป็นฟิสิกส์เคมีชีวะ แล้วก็ดาราศาสตร์ใช่ไหมครับ เคมีเนี่ยนะครับมีแนวโน้มที่จะเยอะขึ้นเรื่อยๆ แต่ก็ไม่ได้ไต่ แบบพุ่งขึ้นมานะครับเคมีเนี่ยจะไล่ตั้งแต่ 10 ข้อ 11 ข้อ 12 ข้อ ไม่เคยต่ำกว่านี้นะครับเป็นลักษณะที่เลขตรงนี้นะครับโดยปีล่าสุดปี 56เนี่ยอย่างที่พี่เวียนอาจจะบอกมาแล้ว ข้อสอบเนี่ยคนออกข้อสอบเนี่ยดึงข้อสอบชีวะน้อยลง นะครับโดยเขามาโปะให้กับเอาตัวเคมีเยอะขึ้นเพราะเคมีปกติจะแค่ 10 หรือ 11 ข้อ ปีนี้เขาก็ดึงมาโปะเพิ่มให้ทางเคมีนะครับแล้วก็ แต่อย่างที่ว่าก็พอๆกันกับเคมีฟิสิกส์ชีวะนะครับ ที่น่าแปลกตอนปีล่าสุดนะครับคือข้อสอบไม่ออกเรื่องการแยกสารเลยนะครับถ้าน้องดูในกราฟเนี่ยน้องๆจะเห็นว่าไอ้ pie chart ที่พี่ให้มาเนี่ยมันมีแค่ 5 อัน แต่เรามี 6 เรื่องถูกไหมครับอันมันไอ้หนึ่งสไลด์หายไปคือการแยกสารการแยกสารเนี่ยข้อสอบปีแล้วไม่ออกเลย ครับแต่นั่นก็ไม่ได้แปลว่าห้ามเตรียมนะครับ ข้อสอบเนี่ย บางทีเขาดึงน้องรู้ไหมครับเขาดึงอะไรเขาดึงมาใส่เรื่องความเข้มข้นและปริมาณสารสัมพันธ์นะ ปกติความเข้มข้นเนี่ยจะออกอย่างมากแค่1ข้อ ปีแล้วออกถึง3ข้อ นะความข้นเนี่ยออกปกติแค่ปีละ1ข้อเท่านั้นใน10ข้อ ปีที่แล้วออกถึง3ข้อ ซึ่งเด็กหลายคนเป็นจุดตายนะครับเพราะอะไรฮะเพราะน้องส่วนใหญ่เรียนความเข้มข้นกันแบบมอต้นนะครับ นะเรียนความเข้มข้นกันแบบอ่อนๆเทียบเป็นตะยางทำสัดส่วนพวกเนี้ยนะครับ ซึ่งตรงนี้มันทำข้อสอบไม่ทันฮะเพราะข้อสอบให้มาถึง3ข้อ แล้วถ้าน้องดูเนื้อหาที่พี่จะบอกต่อไปนะข้อสอบออกแบบมหามาลักกักมากนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับข้อสอบออกโหดมากนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยจุดที่พี่บอกเลยว่าจุดที่น้องจะชนะเพื่อนได้นะคือน้องจะต้องมีความเข้มข้นปริมาณสารสัมพันธ์ในหัว คือความรู้ตรงนี้ต้องมีแม่นเลย ไม่งั้นน้องจะเสียเปรียบเพื่อนมากนะครับเพื่อนเพราะเด็กส่วนใหญ่เนี่ยจะไม่ได้เตรียมเรื่องนี้มานะแต่คนที่เตรียมไปจะทำเร็วมาก นะครับทำเร็วมากเรามาดูดีกว่าว่า 12 ข้อในปี 56 ที่ผ่านมานะครับข้อสอบออกอะไรกันบ้างนะครับผม ขออนุญาตมองที่สกรีนนะครับไม่ได้ตาเหล่นะครับ คำถามถัดมาน้องก็ถามว่าการเตรียมตัวสอบเข้ามหิดล กับเตรียมแตกต่างกันหรือไม่นะครับอันนี้เนี่ยก็จะบอกเลยว่าการเตรียมตัวสอบเข้ามหิดลเนี่ยอย่างที่พี่เคยย้ำไปในอีเวนต์คราวที่แล้วแล้วว่าข้อสอบจะออกคล้ายๆกับ IJSO นะครับคือมีลักษณะม.ปลายเข้ามาปนค่อนข้างเยอะ ในขณะที่ข้อสอบเตรียมเนี่ยจะปนแบบนิดหน่อยจะปนไม่เยอะนะการจัดเรียงอิเล็กตรอน 2 8 11 3 2 ข้อสอบยังไม่แทบไม่ออกเลยครับข้อสอบเตรียมเพราะการเตรียมตัวสอบเข้ามหิดลเนี่ยจะเตรียมตัวสอบแบบ IJSO การเตรียมตัวสอบเข้าเตรียมเนี่ยจะต้องเตรียมตามแนวประวัติศาสตร์ที่มันออกซ้ำๆ ซึ่งเราจะมาเน้นย้ำกันในครั้งนี้นะครับ เรามาดูเจาะรายละเอียดดีกว่าเลยว่า 12 ข้อใน 50 ข้อนี้มีอะไรบ้างนะครับ ข้อที่ 1 เนี่ยเป็นการวัด concept ธรรมดาว่าน้องมีความรอบตัวเกี่ยวกับสารมายกตัวอย่างเช่นน้องรู้ไหมว่าทองคำขาวเป็นธาตุ transition หินปูนเป็นสารอนินทรีย์หรือไขมันเป็นสารอินทรีย์อะไรต่างๆเหล่านี้ข้อสอบเป็นการวัดความจำธรรมดาสำหรับข้อที่1นะครับดูตารางครับ ข้อที่ 2 ข้อที่3เนี่ยเป็นการวัดการความรุนความเข้มข้นข้อที่2เนี่ย พี่จะต้องดอกจันเลยนะเพราะว่าข้อสอบออกโหดมาก ข้อสอบเอาการเตรียมสารหลายๆแนวมาไว้ในข้อเดียวฮะเด็กใช้เวลาไม่ต่ำกว่า5นาทีแน่นอนในการทำถ้าไม่มีสูตรเพราะพี่อยากจะขอย้ำว่าการทำความเข้มข้นเนี่ยต้องมีสูตรลัด ถ้าน้องทำแบบมอต้นไม่มีสูตรลัดเนี่ยรับรองว่าข้อนี้ใช้เวลา5นาทีกินเวลาในการทำฟิสิกส์ไปด้วย โอเคไหมครับดังนั้นต้องเก็บสูตรลัด ข้อที่ 3 ถามความเข้มข้นในลักษณะ ppm กับ ppt เด็กส่วนใหญ่จะรู้จัก ppm แต่ว่าไม่รู้จัก ppt เพราะว่าในหลักสูตรจริง ๆ แล้วไม่มี ppt นะครับ อันนี้ก็ไปดูว่า ppt คืออะไรนะครับ ข้อที่4เนี่ยเป็นข้อสอบโหด ตรงที่ว่าเด็กส่วนใหญ่ทำไม่ได้เลย เพราะอะไรรู้ไหมครับ เพราะเด็กส่วนใหญ่ไม่รู้จักกฎทรงมวล เพราะมอต้นไม่เรียนกฎทรงมวลฮะนะ แต่ว่าน้องหลายคนก็มาเล่าให้ฟังว่าเขาจำที่พี่สอนในตัวคอร์สได้ เพราะกฎทรงมวลเป็นสิ่งที่พี่สอนอยู่แล้วในเรื่องปริมาณสารสัมพันธ์ในมอต้นนะฮะ เป็นเรื่องการเอาสารหลายๆตัวผสมกัน แล้วก็วัดความ concept เรื่องกฎทรงมวลนะเพราะฉะนั้นการมีความรู้มปลายเลยมันนิดนึงเนี่ยเป็นประโยชน์มากนะฮะนะตรงนี้และกฎทรงมวลไม่ใช่ครั้งแรกที่ข้อสอบออกฮะแต่หลายคนเนี่ยไม่รู้ว่าข้อสอบออกเข้าใจไหมที่พูดไหมฮะคือเนื้อหาที่สอบมันไม่ยากฮะแต่เด็กไม่รู้ว่าออกเพราะฉะนั้นอย่าลืมนะครับกฎทรงมวล ข้อ 5 ข้อ 5 คือ pH meter pH meter เนี่ยข้อสอบออกดัดหลังนะคือปกติข้อสอบจะให้ indicator หลาย ๆ สีมาถูกไหมครับข้อสอบให้มัน pH meter คือให้เป็นสี 14 แถบมาเลยฮะ ซึ่งถ้าน้องเข้าใจการทำงานของ universal indicator ก็ทำได้นะครับ ข้อที่ 6 ครับเป็นความรู้เชื้อเพลิง ความรู้เชื้อเพลิงก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่เด็กหลายคนมาบ่นว่าเสียดายมาก ทั้งที่พี่ย้ำแล้วในคอร์สเตรียม นะครับหลายคนเนี่ยย้ำแล้วก็ลืมนะครับ จุดที่พี่ย้ำในคอร์สเข้าเตรียมเนี่ย3108เนี่ยห้ามลืมเด็ดขาด เพราะมันมาจากข้อสอบเก่าฮะที่คัดเอามาแล้ว เข้าใจที่พูดไหมครับจนคอร์สที่สิ่งที่เน้นย้ำในคอร์ส308เนี่ยห้ามลืมเด็ดขาดนะครับ ข้อที่ 7 ข้อที่7เนี่ยเป็นข้อสอบเรื่องอัตราการเกิดปฏิกิริยาเป็นเนื้อหาม.4 ที่ปนออกมานะครับ ข้อที่8เนี่ยเป็นการออกวัดว่าน้องรู้จักพลังงานไฮเดรชั่นกับ lattice หรือไม่นะครับลองกลับทบทวนดูที่พี่ย้ำในคอร์สนะครับ ข้อที่9เนี่ยค่อนข้างง่ายคือการวัดประตูสู่กรดสู่เบสเด็กส่วนใหญ่เนี่ยจะทำข้อนี้ได้แต่จะสับสนนะครับ งั้นพี่ถามดีกว่า ถ้าน้องมีสารอะไรสักอย่างหนึ่งทำปฏิกิริยากับโลหะ แล้วให้ก๊าซไฮโดรเจน น้องสรุปได้ไหมครับว่ามันเป็นอะไรสารนั้น อะไรสักอย่างหนึ่งทำปฏิกิริยากับโลหะแล้วให้ก๊าซไฮโดรเจน สรุปไม่ได้สรุปไม่ได้ว่าเป็นกรดหรือเบสแต่ที่แน่ๆไม่กรดก็เบสชัวร์แต่เราไม่รู้ว่าเป็นกรดหรือเป็นเบสอย่างเงี้ยฮะเด็กหลายคนจะบอกกรดเนี่ยตายเลยครับมี choice รอเลยนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ให้ระวังพวกตัวแปลกๆให้ดี ครับข้อที่ 10เนี่ยเป็นข้อสอบยากเด็กส่วนใหญ่ทำไม่ได้เลยนะครับที่เล่ากันนะเพราะข้อสอบข้อที่ 10เนี่ยเป็นข้อสอบที่ต้องใช้ประสบการณ์นะข้อสอบให้กขคงมานะครับให้การทดลองมาพูดมาเกือบครึ่งหน้ากระดาษฮะแล้วถามว่าตัวแปรต้นของการทดลองแต่ละอันคืออะไรนะเด็กต้องใช้ประสบการณ์เยอะซึ่งตรงนี้เนี่ย พี่จะย้ำว่าน้องลองกลับไปทบทวนว่าอะไรคือตัวแปรต้น หลายคนมาพูดตัวแปรต้นไม่รู้ด้วยซ้ำว่าคืออะไรนะครับตัวแปรตามตัวแปรควบคุมเข้าใจความหมายนะครับแล้วลองมา tackle โจทย์ดู ข้อที่ 11 คือการดุลสมการเคมีนะครับ แน่นอนนะข้อสอบไม่ได้ออกสมการง่ายๆมา พี่จะขอให้ทิปส์ว่าถ้าน้องข้อสอบให้สมการดุลสมการเคมีธรรมดามาเนี่ยฮะเด็กหลายคนบอกพี่สมการมันซับซ้อนมากมีตัวหลายๆตัว ผมไม่รู้ดุลยังไง พี่บอกว่าให้น้องเอา choice เข้าไปแทนเอาเลข choice เข้าไปแทน มันต้องมีแค่ choice เดียวถูกครับไม่งั้นมันดุลไม่ได้ถูกไหมครับงั้นตรงนี้ให้ทิปไปนะครับข้อ 12 เจ้าประจำคือการแยกน้ำด้วยไฟฟ้า ตรงนี้เนี่ยกลับไปทบทวนดูว่าอัตราส่วนไฮโดรเจนออกซิเจนเนี่ยอัตราส่วนที่ออกมาโดยมวลเป็นยังไงปริมาตรเป็นยังไง ซึ่งตรงนี้ย้ำแล้วย้ำอีกนะครับ ส่วนเด็กลูกศิษย์ทำได้นะครับ ข้อนี้ไม่มีปัญหา จบทั้งหมด 12 ข้อนะครับผมก็ ข้อสอบหน้าสไลด์ถัดมาถามว่าข้อสอบออกเนื้อหาถึงมปลายบ้างไหมนะครับ แน่นอนครับเพิ่งพูดไปข้อสอบออกถึงมปลายนะครับ แต่ว่าน้องไม่ต้องกังวลเพราะว่า ใน 3108 เนี่ยคอร์สตะลุยเข้าเตรียมนะครับพี่ได้ดึงมปลายที่สำคัญลงมาให้แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยนะน้องอย่าไปเสียเวลาที่จะอ่านหนังสือแบบมัวซัวครับนะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะอ่านทุกอย่างฮะนะ try to be everything นะครับ for everyone ไม่ใช่อย่างนั้นนะครับ คือพยายามอ่านให้มันตรงจุด ซึ่ง 308 ดึงลงมาแล้วนะครับผมสไลด์ถัดมาฮะ น้องที่เรียน 3101ถึง306 มาครบหมดแล้วเนี่ยอันนี้ครอบจักรวาลนะครับ ไม่จำเป็นต้องเรียนอย่างอื่นเพิ่มเติมแล้วเพราะรับรองว่ากินข้อสอบเตรียมมัธยมทั้งหมดนะครับ3108เนี่ยจะเหมาะดีไซน์มาโดยตรงสำหรับคนที่ไม่มีเวลาฮะ3108 เป็นคอร์สที่ sufficient นะครับคอร์สตะลุยโจทย์เข้าเตรียมของพี่เนี่ยเป็นคอร์สที่ sufficient ในตัว เด็กสามารถเรียนโดยที่ไม่มีความรู้เลยมาก่อนได้เลยคือเริ่มจากศูนย์ได้เลยนะครับ 20 ชั่วโมง 308เนี่ยจะเก็บข้อสอบแนวข้อสอบเข้าเตรียมย้อนหลังไปประมาณ 6 7 8 ปีนะครับไล่ไปทั้งหมดเลยนะครับให้เห็นแนวว่า แนวโน้มข้อสอบเป็นยังไงซึ่งแนวโน้มข้อสอบมันซ้ำๆเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยพี่แนะนำว่าคนที่ไม่ได้เตรียมอะไรเลยสำหรับเคมีเนี่ย ไม่ต้องไปเก็บ 3101 306 เพราะเวลามันจะเกือบ 60 ชั่วโมงน้องๆไม่มีเวลานะฮะเก็บ 3108 อย่างเดียวจะได้ประโยชน์มากเพราะมันจะคุมทั้งหมดรับรองทำได้ 12 ข้อเมื่อกี้ทำได้ทั้งหมดนะครับ โอเคหน้าถัดมาเนี่ยก็เป็นข้อสอบเตรียมจริงๆ ซึ่งพี่ดัดนะครับ อันนี้ไม่ได้เป็นข้อสอบภาษา พี่จะปรับนิดนึงเพื่อไม่ให้โดนฟ้องร้องนะครับ ก็ น้องลองกลับไปทบทวนดูนะครับ ข้อสอบเตรียมจริงๆที่พี่ให้มาของปี 56 ล่าสุดนะครับ และแน่นอนครับ ถ้าน้องมีพี่ก็วางไอตัว K-Tips ต่างๆ ที่พี่ให้มานะครับในสไลด์หน้าถัดๆมา 4 5 6 สไลด์ถัดมานะครับ น้องลองกลับไปทบทวนดูนะครับ ถ้ามีคำถามมาที่สไลด์สุดท้ายครับ ถ้าน้องมีคำถามสามารถส่งอีเมลมาหาพี่นะครับน้องจะเป็นลูกศิษย์ของพี่เวียนพี่นงหรือทาง enconcept หรือกับตัวพี่เองส่งมาถามได้นะครับพี่ดีตอบให้ทั้งหมด ครับผมหรือว่าถ้าต้องการความฉับไวนะครับก็ทาง Facebook ได้นะครับพี่มี Twitter ข้างล่างด้วยนะครับ น้องก็แอดมาได้แล้วก็ถามคำถามมาได้นะครับผมโอเคครับ เพื่อเป็นการเสียเวลาอาจารย์ท่านอื่นนะครับ ก็เดี๋ยวเราพบกันต่อช่วงหน้าครับผม สวัสดีครับ